เพิ่งย้ายที่อยู่ใหม่นะครับเนาะ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
โอ้นี่มาแล้ว หมกอีดองเดือคุณผู้ชมสวัสดีครับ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 คุณผู้ชมมาเจอกันเแล้วนะครับ หมก หมกเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาเจอกันแล้วนะครับผม วันนี้ เพิ่งย้ายที่อยู่ใหม่นะครับเนาะโคราชานก็ย้ายมาอยู่เป็นห้องแถวนะครับทุกท่านไหน วันนี้ว่าตรงที่โคราชานอยู่รื้อนะครับเนาะรื้อ ออกหมดแล้วนะครับผมตัวนี้ย้ายมาอยู่เป็นห้องแถวโคราชานก็เลยจะปลูกผักนะครับทุกท่าน วันนี้โคราชานได้มานี่อันนี้ ช่อนนะครับผม รื้อมาเมื่อกี้อันนี้เป็นถั่วลันเต้าเนาะ อันนี้ยาถั่วลันเต้า แล้วก็อันนี้ เม็ดผักชีนะครับผมซื้อมา นี่โคราชานจะปลูกไว้ในกระถางนะครับผม นี่กระถางเดี๋ยวโคราชานให้ดูเดี๋ยวไปขนดินมาใส่ก่อนนะครับทุกท่านนี่เดี๋ยวค่อยซอกของกิน นี่ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นพริกนะครับทุกท่าน นี่ต้นพริกเนาะโคราชานปลูกไว้ในอันนี้ตะกร้าแบบนี้นะครับผมไม่ค่อยสวยแล้วทุกท่านไหนต้นมันเก๋แล้วอันนี้มะเขือเทศนะครับผม ตรงนี้ก็มีมะเขือเทศ ตรงนี้ก็จะเป็นสะระแหน่นะครับผม อันนี้ก็ขิงนะครับทุกท่าน นี่แหละนี่แหละทุกท่านโคราชานจะเอาดินมาใส่นี่ นี่ครับผมใส่ไว้ห้องแล้ว อันนี้ก็จะใส่ดิน แล้วก็ดินดำนะครับผม ขนดินมาใส่แล้วก็ดินดำเราค่อยบานผักเดี๋ยวโคราชานไปขนดินมาก่อนนะครับผม ดินมันอยู่ในกระถางไว้แล้วเพราะว่าดินเมื่อก่อนโคราชานเขา อ่า เคยปลูกต้นไม้ไว้นะครับเนาะแต่ตอนนี้ไม่ได้ปลูกแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เหลือแต่ขี้ดินมันนะครับโคราชานก็จะไปขนมาแล้วก็ เอาดินดำมาด้วยนะครับเนาะดินดำก็มีแล้วนะครับผมดินดำเป็นแกบดำนี่แหละทุกท่าน นี่เมื่อก่อนโคราชานเขาจะปลูก ต้นไม้นะครับผมเป็นกระถางแบบนี้เนาะแต่ตอนนี้ไม่ได้ปลูกแล้วนะครับเดี๋ยวโคราชานก็จะเอาดินมันไป ผสมกับดินดำนะครับเนาะ ผสมกับดินดำแล้วก็ปลูกโอ้ดินมันก็สวยอยู่แล้วนะครับทุกท่านเลย นะครับ โอ้ย นี่ ผมมีผักปังด้วยทุกท่านเลยนี่นี่ผักปัง แกงผักปังรู้จักไหมครับทุกท่านรู้จักไหมอันนี้เอาไว้แกงก็อร่อยนะ โอ้นี่ผักปังนี่มีแต่ยอดสวยๆนะครับทุกท่านเลยนี่ นี่กินได้นะครับอันนี้ก็ผักเครือโคตรฉานเขาเรียกผักเครือนะครับ แกงใส่ยอดผักรวมก็อร่อย ขนมนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม ค่ะ ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับเนาะเมื่อก่อนจะเป็นตรงนี้จากพ่อ เป็นต้นอะไรอ่ะ ต้นซากุระครับผม แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับบริษัทก็เลย เอาดินมันไปปลูกผักดีกว่านะครับเนาะ อันละ พอแล้วนะครับผม เต็มนี่แล้วนี่โครชันเอาไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ทางละ สี่สี่แล้วก็อีกทางหนึ่งใส่ไว้ห้องแล้วนะครับน้องใส่อีกสาม เดี๋ยวเราก็ใส่ ดินดำอีกนะครับผมไปเดี๋ยวไปตักดินดำก่อนนะครับ อันนี้ก็จะตักดินดำนี่ครับ มะเขือเทศที่แห้งหมดแล้วนะครับทุกท่านเลย มีแต่ขิงครับผมขิงนี่สวยมากครับ ขิงก็ปลูกไว้แบบนี้แหละมันปลอดสารพิษนะครับเราไม่ต้องใส่อะไรเลยนะ นี่ถางใหญ่หน่อยอันนี้ก็ฉันจะมาชี้นะครับผม โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ สามถัง เห็นไหมครับ เดี๋ยว คุณฉันก็จะใส่น้ำแล้วก็หว่านผักแล้วนะครับผม ทางนี้เราต้องเจาะรูนะครับผมถ้าไม่เจาะรูไม่ได้นะครับ ต้องมีรูข้างล่าง ใส่น้ำเสร็จก็แล้วก็ จะหว่านผักแล้วนะครับผม มีเวลาว่างๆคนละชาติจะไปซื้อ อะไรนะ ต้นหอมครับผมต้นหอมมาปลูกนี่นะครับผม เมล็ดผักชีอันนี้เขานี่มาแล้ว สีนี้นะครับผม แบบนี้นิดหน่อย ผักกาดนะครับผม เอาละผักกาด ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็ผักกาดเหมือนกันครับ อยู่นะครับผมเหลืออีกนิดหน่อยนะครับรออีกหนึ่งแปลงเดี๋ยวคนสารจะทำแปลงใหม่ก่อน เดี๋ยวรอทำแปลงใหม่ค่อยปลูกนะครับผม นี่ก็จะเป็นถั่วลันเต้าถั่วลันเต้านี่มันเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์ให้ชม เมล็ดแบบนี้ครับผมโอ้ตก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  อันนี้นี่ปลูกตรงไหนก็ได้นะครับผม ใส่สักสองเม็ดนี่ ใส่ลงไปแบบนี้เลยครับ มันจะออกมาใน กระถางผักกาดนี่แหละ อืม รอลุ้นนะครับทุกท่านเลยว่าจะ มีไหม เพราะว่าคนฐานก็เคยทำ เพิ่งทำครั้งแรกนะครับทุกท่านไหนในกระถางนี่นะครับแต่ถ้าเป็นใน ในอะไรนะ ในตะกร้านี่ก็ทำมาเยอะแล้วนะครับเนาะปลูกมาเยอะแล้วครับผมได้กินอยู่ อืม เอาละ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวไป ซออะไรกินก่อนนะครับน่าจะเจอมาม่าเลยครับผม กินข้าวแล้วมาม่านะครับ เจอมาม่าครับ มีไข่อยู่นะทุกท่าน มาม่ากับไข่ ก็จะใส่มาม่าลงไปแล้ว อืม ไม่มีตากล้องครับผมวันนี้ อืมใส่ไข่ลงไปครับผม เครื่องก็ใส่เลยนะครับใส่ทีเดียวเลย อันนี้ไวๆนี่หรอหมอเผ็ดไวๆอะไรน้ำข้น พริก อะไรก็กินหมดนะครับเนาะ อร่อยอร่อยอันนี้เคยซื้อมากินแล้วอร่อยครับผม อืม อร่อย อืมน่ากินไหมครับทุกท่านมีไข่หนึ่งฟองนะครับเอาละครับผมมาครับ หิวข้าวแล้วนะครับท่าน มีหอมแดงด้วยนะครับผม เกะหอมแดงมาเลย มะละกอสุกด้วยนะครับทุกท่าน ยังไม่ได้ปอกนะครับเนาะ นี่เดี๋ยวค่อยปอกแล้วนะครับทุกท่านเลย บริการก็กินไว้ก่อนหิวข้าว วันนี้ไม่มีตากล้องนะครับ หมกอีดองเดือคุณผู้ชม เวลาเราทำงานมาเหนื่อยๆนะครับทุกท่านไหน เรามาทำอะไรกินก็อร่อยนะครับเนาะเพราะว่าเราหิวแล้วนะครับทุกท่าน โอ้มาม่าอร่อยอยู่เอาอยู่อยู่นะครับทุกท่านไหน มาครับ โอ้นี่ไข่ไข่ อืม อืม หอมแดง อร่อยมาก มาม่าในติดบ้านตลอดครับผมมาม่าไข่ปลากระป๋องนะครับขาดไม่ได้ครับทุกท่านเลยเวลาเราหิวข้าวมาเนาะ เราก็ กินไว้ก่อนครับผม <laughs> ทุกแรกทุกท่านอ่ะไปซื้อติดบ้านเลยครับผม บางทีเราก็ไปทำงานมาเหนื่อยๆเนาะเราไม่อยากทำกับข้าวเราก็กินอันนี้ก็ได้แล้วนะครับทุกท่านเลย อืมอร่อยมากครับหอมแดงนี่อร่อยหอมหัวหอมจีนไม่ใช่หอมแดงสิหอมหัวใหญ่นี่แหละ ช่วงนี้อะไรก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับเนาะทุกท่านเลย เพราะว่าโคตรฉันก็อยู่ระหว่าง มาปรับที่ใหม่เนาะว่าย้ายที่อยู่ใหม่นะครับทุกท่านเลย ตอนนี้ก็มาอยู่นี้ก็ปรับที่ปลูกผักปลูกอะไร <coughs> ว่าที่บ้านเก่านี้โคตรฉันปลูกไว้เยอะนะครับเนาะไม่ว่าของกินพวกอะไรต่างๆนานาครับผม แต่ในสวนก็มีอยู่นะครับผม เป็นพวกพริกพวกมะเขือเทศบกเดียมกระเจี๊ยบเขียวแล้วก็ ยอดฟักทองหมู่นี้ทางในสวนก็ปลูกไว้อยู่นะครับเนาะแต่ที่บ้านก็อยากให้ปลูกไว้บ้างนะครับเนาะเพราะว่ามันมีสถานที่นี่หน้าบ้านของโคตรฉันนี่โคตรฉันยังไม่ได้ เกลี่ยพื้นที่นะครับผมเดี๋ยวลองเคลียร์พื้นที่สักวันเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมอีกโคตรฉันจะทำเป็นลอกนะครับเนาะทำเป็นลอกแล้วก็ปลูกผักเป็นพวกผักชีผักกาดของที่เราใช้ชีวิตประจำบ้านเรานี่แหละเราไม่จำเป็นต้องซื้อทุกอย่างนะครับเนาะ ปลูกต้นหอมหอมแดงด้วยนะครับผมแล้วก็จะปลูกดอกไม้ด้วยปลูกถั่วฝักยาวหมดนี้นะครับผม เพราะว่าเราปลูกไว้กินหน้าบ้านเนาะเวลาฝนตกมาเราไม่อยากจะออกไปไหนเราก็กินตามบ้าน สำคัญที่สุดก็มาม่าก็ติดไว้อยู่แล้วนะครับเนาะ <laughs> นี่นะครับหน้าบ้านนี้มันจะมี ที่ปลูกเยอะนะครับผมเดี๋ยวโค้ชชันก็จะปลูกตรงนี้แหละรอรอชมคลิปต่อไปนะครับเนาะวันนี้ก็ โค้ชชันเอาประมาณนี้ก่อนเหนื่อยแล้วทุกท่านเลย อร่อยมากครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากช่องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับสวัสดีครับ